โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวยางตามคำขอนะครับ ก็เอามาใช้งานจริงหน้าฝนนี่ ฝนตกเปียกๆนะครับ มีคนสงสัยแล้วก็ถามมาแล้วก็บอกให้รีวิวกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมเอามาวิ่งไลน์แมนในกรุงเทพนะ ผมวิ่งแถวบางรักสาทรแล้วก็มารับส้มตำไก่ย่างกำลังจะไปส่งลูกค้านะครับ อันนี้ก็ได้แล้วที่ถ่ายอันนี้ก็คือให้เห็นว่า เอามาใช้งานจริงๆนะครับ ได้วิ่งมาจริงๆ ได้วิ่งลุยฝน ได้วิ่งในทางที่มันขรุขระนะครับ ตามกรุงเทพจริงๆ เดี๋ยวกลับบ้านไปก็จะทำรีวิวให้ดูนะครับ อย่างที่รู้ฝาท่อในกรุงเทพค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรขรุขระแล้วก็ หลุมเวลาเป็นหลุมเนี่ยนะครับ มัน คือมันกระแทกแรงมากนะครับ ผมก็ใช้งานตามปกติเลย แล้วก็ พอนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มก็กลับมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็ถ่ายไว้นะครับ ซึ่งผมจะล้างแบบนี้อยู่แล้วเวลาไปลุยฝนมานะครับ แล้วว่าพอดีมันก็เจอนะครับ พอจังหวะมาล้างกำลังถูยางอยู่ มือก็ไปลูบโดนเจ้าตัวนี้เข้านะครับ โดนมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ในคลิปอะตอนที่ผมถ่ายเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่า มันจะรั่วไหม หรือว่า ต้องคาไว้อย่างนี้ หรือว่าต้องดึงออกแล้วจะรั่วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เป็นน้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำยาล้างรถก็ได้นะครับ มาฉีดดูนะครับ ถ้ามันมีฟองอากาศ ออกมาก็คือรั่วนะครับ นี่คือข้อดีของการที่เรากลับบ้านมาแล้วเรามีเวลาในการดูแลรถเช็ดรถนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้ดู ผมจะไม่เห็นพรุ่งนี้เช้าผมขี่ต่อ ซึ่งวันนี้อาจจะไม่รั่วแต่พรุ่งนี้เช้าพอเราขี่แล้วก็ทับไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะทำให้ยางรั่วได้นะครับ นี่คือข้อดีของการที่เรามาดูแลนะครับ มาดูแลรถนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าถ้าดึงออกแล้วจะรั่วไหมนะครับ แต่ตอนนี้ผมฉีดไปที่มันคาอยู่เนี่ยมันไม่รั่วนะครับ เราไม่รู้ว่ามันเข้าไปลึกขนาดไหนไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะดึงแล้วก็ลุ้นกันดูนะครับ ถ้ารั่วพรุ่งนี้เช้าก็คงต้องไป หาร้านปะแบบสตรีมเย็นนะครับ ดึงออกมาแล้วก็คือ ไม่มีลมออกไม่มีเสียงลมแล้วก็ไม่รั่วครับ เข้าไปก็ประมาณนี้ประมาณ ครึ่งเซน นะครับ เกือบเกือบเซน มันไม่ได้เข้าที่ร่องอ่ะ มันเข้าที่หน้ายางนะครับ หน้าสัมผัสยาง ก็ก็ถือว่าลึกกันนะ แต่ว่าก็ไม่รั่วนะครับ ลองฉีดดู ก็ไม่มีฟองจากรูนะครับ สรุปมันก็คือมันไม่รั่วแหละนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าเรากลับมาแล้วเราเจออย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างผมดึงออกเนี่ย มันก็โอกาสรั่วมันก็ก็ ก็มีแต่ว่ามันก็น้อยลงกว่าที่ว่า มาจอดกลับบ้านมาจอดแล้วพรุ่งนี้ก็สตาร์ทเครื่องออกไป พอเราขี่ไปอีกมันก็ทับมันก็กดลึกเข้าไปลึกเข้าไปมันก็รั่วอีกนะครับ นี่คือข้อดีของการที่เราดูแลใส่ใจรถเราเช็ดรถเราในรถทุกวันนะครับอ่ะทีนี้มาถึงขั้นตอน ไอ้ไม่ใช่ขั้นตอนมาถึงการรีวิวยางนะครับ อันนี้มันไม่รั่วนะ คือ ผมได้ไปใช้งานค่อนข้างหนักนะครับ หนักเลยบอกว่าหนักเลย ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการขับไม่เหมือนต่างจังหวัดนะครับ เราจะเป็นที่ต้องบิดนะครับ เพื่อไปเบรกนะครับ ไฟแดงมันเยอะรถมันติดนะครับ ถนนร้อนนะครับ ฝาท่อแล้วก็ตามถนนที่เขาขุดเขาอะไรกันนะครับ เพื่อนๆใครที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพจะรู้ว่า บางถนนที่มันเรียบมันก็จะเรียบเลย บางถนนที่มันขรุขระมันก็แบบขรุขระเลยนะครับ มีทั้งแบบว่าทางรถไฟมีอะไรเงี้ยบางทีเราเราใช้รถเราไม่ชินพื้นที่ เราขี่ไปเนี่ย มันเป็นทางรถไฟตัดหน้ากับถนนเงี้ยนะครับ ไม่มีแผงกั้นไม่มีอะไรรถไฟมันยังไม่ได้มา เราก็ต้องกระแทกไปนะครับ ผมก็กระแทกมานะครับ สดๆร้อนๆก็คือยางก็ไม่เป็นไรแถมมันนุ่มด้วยนะครับยางเนี้ยต้องบอกกันว่ามันนุ่มนะครับ มันค่อนข้างนุ่มนะครับ จากที่ว่าใส่ยางตัวเก่ายางติดรถมามันแข็งมาก ตัวนี้นุ่มแล้วก็ไม่มีอาการกินขวานะครับ ทีนี้เจอพื้นน้ำเนี่ยนะครับ ถามว่าลื่นไหมนะครับ ต้องบอกว่าลื่น ลื่นนะครับ ลื่นกับเฉพาะทางที่เป็นพื้นแบบขัดมัน ทางเข้าปั๊ม ทางเข้าห้าง เพื่อนๆสังเกตไหมในกรุงเทพอะอย่างผมต้องไปรับของตามห้างตามอะไรเงี้ยนะครับ อ่า มันมีอาการนิดๆ ถ้าเราเปิดคันเร่ง จังหวะที่รถเราเอียงเข้าโค้งไปเนี่ย ถ้าถ้ารถอยู่ตรงๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ กลับกันล้อหลังไม่ลื่น แต่ล้อหน้าที่เป็นยางติดรถของมิชลินยังลื่นอยู่นะครับ ช่วงวันที่ฝนตกผมก็เข้าไปรับของตามห้างตามอะไรนะครับ คันที่อยู่ข้างหน้าผมขับ Delivery เหมือนกันก็เป็นพวก Pirelli เป็นยางดีๆอ่ะก็มีอาการปัดอาการเป๋ทางเข้าห้างนะครับ มีหมดนะครับ มันมันไม่มียางไหนหรอกไม่ลื่นนะครับ ถ้าไปเจอพื้นถนนแบบนั้นอยู่ที่การขับขี่ของเรา ส่วนบนถนนธรรมดาปกติต้องบอกว่าไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่นดีกว่ายางเดิมติดรถตัวนี้นะครับ IRC SCT ศูนย์ศูนย์สาม ดีกว่ายางเดิมติดรถนะครับ จากการที่ใช้มาจริงๆ ไม่ใช่ว่า มาพูดให้มันแบบ ให้ให้มันอวยอ่ะไม่ได้อวยอันนี้ครับ อันนี้ใช้งานจริงๆ ใช้งานมาจริงๆนะครับ ซึ่งยางหน้าเนี่ยนะครับ แข็งแล้วก็ลื่น ยังมีอาการลื่นอยู่นะครับ ส่วนยางหลังไม่มีปัดไม่มีอะไร มีบ้างตามเวลาเข้าปั๊มถนนเปียกๆนะครับ มันยังไงมันก็มียี่ห้อไหนก็มีต่อให้คุณเส้นละห้าพันหกพันแม่งก็ลื่นเชื่อผมดิ ถ้าไปเจอทางแบบนั้นอยู่ที่สติแล้วก็ skill การขับขี่เราด้วยนะครับ ยางเนี่ยมันช่วยเสริมได้นิดนิดหน่อยนะครับ หลักๆแล้วอยู่ที่สติแล้วก็ skill นะครับ ก็มารีวิวให้ฟังว่าใช้งานบนบนพื้นฐานของความปกตินะครับ ดีดีกว่ายางเดิมแน่นอนนะครับ ในราคานี้นะครับพันกว่าบาทนะครับ IRC SCT ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ถามว่าพอใจไหมก็รู้สึกพอใจนะครับ พอใจมากเลยนะครับ ไม่ใช่ในระดับหนึ่งพอใจมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับยางเดิมนะครับ ถือว่าโอเคใช้งานหน้าฝนนะครับ ก็ใช้มาเนี่ยก็ประมาณ สองพัน เกือบเกือบ สามพัน โลแล้วตั้งแต่เปลี่ยนมานะครับ ก็รู้สึกว่านุ่มดีแล้วก็ดีกว่ายางยังไงอะฟันธงไม่ได้เลย การันตีเลยยางยางติดรถเนี่ยสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ของมิชลินสู้ตัว IRC ตัวนี้ไม่ได้นะครับ อาการ อาการเขาเรียกว่าอะไรอาการลื่นการอะไรเงี้ยตัวนี้น้อยกว่า มีมีให้เห็นแต่น้อยนะครับ แล้วก็ที่ได้เห็นชัดๆเลยคือความนุ่มนะครับ เวลามันกระแทกมันอะไรเนี่ยนะครับ แล้วพอเราเปลี่ยนโช้คมาเนี่ยมันช่วยเสริมกันกับโช้คทำให้ข้างหลังเราเนี่ยนุ่มมากนะครับ นุ่มกว่าเดิมเยอะมากนะครับ feel การขับขี่รู้สึกโอเคดีนะครับ ใช้ได้คุ้มพอใจนะครับ กับการที่ไปเปลี่ยนมา ส่วนระยะยาวไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ถึงกี่หมื่นโลนะครับ ก็นี่ก็วิ่งมา สามพัน โลแล้วก็ยังโอเคอยู่ ดอกก็ไม่ได้หายไม่ได้อะไร ไม่มีอาการซึมไม่มีอะไร ขนาดโดนตำมานั้นก็ยังไม่รั่วนะครับ อย่างที่เห็นต้นคลิปนะครับ IRC SCT ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ มันมี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ห้า อะไรไม่รู้ แต่ผมเลือกตัวนี้มา ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ มันก็โอเคแหละนะครับ ก็มารีวิวให้ฟังตามที่เพื่อนๆอยากฟังอยากรู้แล้วก็จากการใช้งานจริงๆแล้วนะครับ หน้าฝนใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ ไม่ได้มันไม่ได้แพงเวอร์หรือว่าไม่ได้ถูกเกินไปอ่ะบางมันดีกว่ายางไอ้เส้นละเจ็ดแปดร้อยอ่ะนะครับยางแบบที่ไปก๊อปลายเขาอะยี่ห้อคนไทยที่แบบเกรดเกรดล่างๆหน่อยนะครับ เส้นละเจ็ดแปดร้อยตัวเนี้ยมันพันสองพันสามมันโอเค ยังไงฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ